สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆยังสบายดีกันอยู่ไหม ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่านคงสบายกันดีอยู่นะครับ วิดีโอชุดนี้เนี่ยเราก็จะไปพบกับ Subkingdom Eubacteria อาณาจักรย่อยยูแบคทีเรียนั่นเองนะครับ ซึ่งยูแบคทีเรียเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นี่ครับ อาณาจักรย่อยยูแบคทีเรียนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย กลุ่มโพรทีโอแบคทีเรีย กลุ่มคาเมเดีย กลุ่มสไปโรคีต แบคทีเรียแกรมบวก และไซยาโนแบคทีเรียครับ เรามาเริ่มรู้จักกับแบคทีเรียกันก่อนเลยนะครับ แบคทีเรียเนี่ยเป็นประเภทของสิ่งมีชีวิตประเภทใหญ่ประเภทหนึ่งเลยนะครับ มีขนาดเล็กมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมีเซลล์เดียว และมีโครงสร้างเซลล์ที่ไม่ซับซ้อนมากครับ โดยทั่วไปเนี่ยแบคทีเรียก็จะแบ่งได้หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แบ่งตามรูปร่างครับ ก็สามารถแบ่งได้หลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแบบกลม แบบท่อน และแบบเกลียวครับ ซึ่งแต่ละแบบนะครับก็จะมีการจัดเรียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปครับ แบ่งตามการย้อมติดสีแกรมครับ ก็จะมี 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือพวกที่ติดสีแกรมบวกครับ และที่ติดสีแกรมลบครับ คือเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าติดสีม่วงเนี่ยแสดงว่าเป็นแกรมบวกนั่นเอง ส่วนด้านขวาครับ ติดสีแดงก็คือเป็นแบคทีเรียแกรมลบนั่นเองนะครับ แต่บางชนิดนะครับก็สามารถที่จะติดได้ทั้ง 2 แบบเลยทีเดียวเชียว แบบนี้ครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผนังเซลล์ของแบคทีเรียนั่นเองนะครับ และสามารถที่จะแบ่งได้ในรูปแบบต่างๆอีก อย่างเช่น แบ่งตามความต้องการใช้ออกซิเจน แบ่งตามกลุ่มแบคทีเรียตามแหล่งอาหารและพลังงาน แบคทีเรียบางชนิดนะครับ ก็สามารถอยู่รอดในสภาพที่เลวร้าย หรือไม่เหมาะสมต่อการเจริญได้ โดยการสร้างเอนโดสปอร์ เมื่อสภาวะแวดล้อมเหมาะสมเนี่ย เอนโดสปอร์ก็จะดูดซับน้ำและเจริญเป็นแบคทีเรียใหม่นั่นเองครับ เอนโดสปอร์เนี่ยทำลายยากนะครับ บางชนิดเนี่ยอยู่ได้ถึง 100 ปีเลยทีเดียว สิ่งมีชีวิตจะมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่ยูแบคทีเรียบ้างนะครับ ยูแบคทีเรียเนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียที่สามารถพบได้ทั้งในดินครับ ในน้ำ โอ้โห ผมเห็นภาพนี้นะครับ เป็นภาพทะเลด้วยครับ ผมรู้สึกว่าเห็นแล้วอยากไปเที่ยวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ต่อไปครับ อากาศครับ อาหาร โอ้โห น่ากินมากครับ นม และในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่นนั่นเองครับ ยังไม่พอครับ เราก็สามารถพบได้ในน้ำเค็ม น้ำจืด น้ำกร่อย และในธารน้ำแข็งครับ โอ้โห ขาวมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำพุร้อนนะครับ โอ้โห เห็นภาพนี้ ผมก็นึกถึงตอนเด็กๆเลยครับ ตอนเด็กๆเนี่ย ผมเคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนนะครับ โอ้โห เห็นแล้วนึกถึงอดีตนะ เอาง่ายๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยวสักเท่าไหร่เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือแบคทีเรียนะครับ เราก็จะไปดูในกลุ่มย่อยต่างๆของยูแบคทีเรียกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจาก 1 ครับ กลุ่มโพรทีโอแบคทีเรีย กลุ่มโพรทีโอแบคทีเรียเนี่ยก็จะเป็นยูแบคทีเรียแกรมลบนะครับที่พบบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้ เช่น Purple Sulfur Bacteria ช่วยตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศ มาสร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนในดินนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไรโซเบียมในปมรากของพืชตระกูลถั่วนั่นเองครับ ส่วนต่อไปครับก็คือกลุ่มที่ 2 นั่นเองครับ กลุ่มคาเมเดีย กลุ่มคาเมเดียเนี่ยก็จะเป็นยูแบคทีเรียแกรมลบนะครับที่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคโกโนเรียหรือหนองในเป็นต้นครับ นี่ก็คือภาพคาเมเดียที่ทำให้เกิดโรคโกโนเรียนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าโรคโกโนเรียหรือโรคหนองในเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรครับ เราไปดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลจากการเกิดโรคหนองในนั่นเอง คือคุณผู้หญิงไม่ต้องตกใจไปนะครับ โอ้โห เห็นภาพนี้แล้วอย่าตกตะลึงไปครับ เพราะว่าภาพพวกนี้เนี่ยก็จะมีเผยแพร่ในข้อมูล เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ศึกษาในโรคหนองในต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถหาข้อมูลได้จากในเว็บไซต์ หรือว่าอาจจะเป็นในหนังสืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผู้คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะแวะเข้าไปศึกษาและก็เยี่ยมชมได้เช่นกันนะครับ คุณผู้หญิงก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ส่วนคุณผู้ชายอย่างเรานะ ก็เช่นกันครับ ก็ไม่ต้องกลัวที่จะเป็นโรคหนองในแบบนี้กันนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับ ขอบายคนแรกกับโรคหนองในแบบนี้เลยจริงๆครับ อันนี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีภาพต่อไปอีกครับ เพราะอันนี้คือโรคหนองในแท้ครับ ส่วนอันนี้ครับ ภาพนี้ครับ โรคหนองในเทียมนั่นเองครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ตกตะลึงไปแล้วนะครับ เราก็จะไปพบกับกลุ่มที่ 3 นั่นเองครับ ก็คือกลุ่มสไปโรคีตนั่นเองนะครับ กลุ่มสไปโรคีตเนี่ยเป็นยูแบคทีเรียแกรมลบนะครับ ที่มีรูปทรงเกลียวนะครับ มีขนาดประมาณ 0.25 มิลลิเมตร ยูแบคทีเรียในกลุ่มนี้นะครับ มีทั้งดำรงชีวิตแบบอิสระ แต่บางสปีชีส์นะครับ ก็เป็นสาเหตุของโรคซิฟิลิสหรือโรคฉี่หนูนั่นเองครับ ต่อไปครับ กลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มแบคทีเรียแกรมบวกครับ ซึ่งแบคทีเรียแกรมบวกนี้นะครับ เป็นยูแบคทีเรียที่แพร่กระจายทั่วไปในดินครับ และก็ในอากาศครับ และบางสปีชีส์นะครับ สามารถที่จะผลิตกรดแลคติกได้ครับ เช่น แบคทีเรียแลคโตบาซิลัสนะครับ จึงนิยมนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารหลายชนิดเลยทีเดียวเชียวครับ เช่น การทำเนยครับ ผักดอง และโยเกิร์ตครับ โอ้โห เห็นภาพโยเกิร์ตแล้ว อยากกินมากเลยนะครับ โอ้โห และบางสปีชีส์ครับ เช่น ยาสเตรปโตไมซินครับ และยาเตตราไซคลินนั่นเองนะครับ ยูแบคทีเรียกลุ่มนี้เนี่ยบางสปีชีส์เช่น แบคทีเรียบาซิลัสสามารถที่จะสร้างเอนโดสปอร์ทำให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดีครับ บางชนิดเป็นสาเหตุให้เกิดโรคแอนแทรกนะครับยูแบคทีเรียแกรมบวกอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีผนังเซลล์ มีเพียงเยื่อหุ้มเซลล์ที่ประกอบไปด้วยชั้นของไขมัน ได้แก่ไมโครพลาสมาครับ เป็นเซลล์ที่มีขนาดเล็กสุดประมาณ 0.2 ถึง 0.3 ไมโครเมตรครับ สามารถเจริญและสืบพันธุ์ได้นอก host ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นครับ แต่มีบางสปีชีส์เท่านั้นนะครับที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคปอดบวมในคนและวัวได้ครับ สุดท้ายครับที่กลุ่มไซยาโนแบคทีเรียครับไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเป็นยูแบคทีเรียที่สังเคราะห์ได้ มีสารสีแดงนะครับ เช่น คลอโรฟิล A แคโรทีนอยด์และไฟโคฟิลินนะครับ จะอยู่ในถุงแบนๆที่เยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งพบว่าแพร่กระจายในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งในแหล่งน้ำจืดและน้ำเค็มเลยนะครับ บางสปีชีส์พบได้ในบ่อน้ำพุร้อนครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ คนที่เล่นน้ำกันนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำดื่มไม่ใช่ครับ อย่าเข้าใจผิดกันนะครับ และภายใต้น้ำแข็งของมหาสมุทรนะครับ โอ้โห เห็นภาพนี้แล้ว สุดๆไปเลยครับ ภาพนี้ ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเป็นผู้ผลิตที่สำคัญในระบบนิเวศนะครับ และบางชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศ ให้เป็นสารประกอบไนโตรเจนได้นะครับ เช่นแอนนาบินา นอสตอก และออสซิลลาโทเรียครับ ทีนี้ประโยชน์ของแบคทีเรียมีอะไรบ้างครับ 1. เนื่องจากดำรงชีวิตแบบสภาวะย่อยสลาย จึงทำให้เกิดการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศ มีการนำมาใช้กำจัดขยะที่มีมากในเมืองใหญ่เลยทีเดียวครับ 2. ใช้สลายคราบน้ำมันบริเวณชายฝั่งและในทะเลครับ 3. ใช้กำจัดสารเคมีตกค้างจากการเกษตร 4. แบคทีเรียที่สามารถตรึงไนโตรเจนช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดิน 5. ใช้ผลิตสารเคมีเช่นแอซิโตนกรดแลคติก 6. ใช้ผลิตยาปฏิชีวนะและผลิตภัณฑ์อาหารเช่น น้ำส้มสายชู ปลาร้า ผักดอง ปลาส้ม นมเปรี้ยว และเนยแข็งครับ ส่วนโทษของแบคทีเรียเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหลายชนิด เช่น โรคปอดบวม วัณโรค อหิวาตกโรค โรคฉี่หนู และโรคแอนแทรกนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับ โรคหนองในครับ โอ้โห น่ากลัวมากครับ ซึ่งผมคนแรกเลยครับ ที่จะต้องขอบายก่อนคนแรกเลยจริงๆครับ ครับ หมดแล้วนะครับ กับการเรียนรู้อาณาจักรย่อยยูแบคทีเรีย ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีดีแผ่นนี้ อย่าน้อยใจไปครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมวิดีโอนี้ได้นะครับ ที่ www.safe.ws/eubacteria นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในวิดีโอชุดนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในผลงานของผมนะครับ สวัสดีครับ
I've looked for love in stranger places.